ซาวิดัสสวัสดีแล้วกันนะผมนะโอ้โหไม่ได้เจอกันจะตั้งหลายวันหลายเดือนหลายคืนเดือนปีเลยนะครับผมนะไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวจะมาจัดให้เลยครับที่แบร์ที่โตนะครับนะ inbox กันเข้ามาเมื่อ3วันที่แล้วนะครับผมนะ bet 100ทุน5บาทครับพี่ bet 100ทุน5บาทครับพี่เล่นแทนผมหน่อยนะครับผมเล่นแทนใครไม่ได้แต่เล่นให้ดูพอได้อยู่นะครับ <laughs> นะฮะพอให้ได้อยู่นะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็แบร์ที่โตไปเด้นะครับผมนะแบร์ที่โตเป็นเกมอะไรครับเป็นเกมกระโหลกนะครับผมนะเป็นเกมกระโหลกที่ถือปืนนะครับนับไปเป็นปืนยังไงครับผมนะเป็นปืนที่แบบเป็นแค่รูปภาพนะครับไม่ใช่แบบว่าของจริงนะเพื่อนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะครับผม มาอย่ารอช้าอย่ารอรีจังหวะนี้ดังหวะเดียวโอ้โหไหลปุยรุยไปครับผมไหลปุยรุยไปว่ายังไงครับผมมาไหลมาปุยมารุยด้วยกันได้อยู่นะเพื่อนนะมาไหลมาปุยมารุยด้วยกันได้อยู่อย่ารอช้าอย่ารอรีเลยจังหวะนี้ว่ายังไงว่ายังไงเพื่อนว่ายังไงเพื่อนเกลอเพื่อนเกลอเพื่อนเกลอโอ้โหแบริโตนี่แม่งโคตรจักจ๋าเลยนะไม่ทันใจโอ้โหไอ้มันเข้า free game ไปนี่หว่านะผมมัวแต่ดูไอ้ตัวคูณนะฮะพอแงะมาโอ้โหมันเข้า free game ไปแล้วนี่เองนะครับผมนะบอกเลยนะฮะอย่างนั้นก็หวานเจี๊ยบผมถึงว่าทำไมยอดเงินมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับผมโอ้โหนะครับคิดเอาแล้วกันนะฮะผมลุ้นตัวคูณมากกว่าการหมุนฟรีอะคิดเอาเพราะหมุนฟรีมันไม่ค่อยได้เยอะเท่ากับตัวคูณนะครับผมนะตัวคูณหมายถึงยังไงพี่อย่างเช่นเราได้300แล้วเราคูณอยู่ที่10ใช่ไหมเราก็ได้ 3,000 แล้วถูกต้องไหมแต่ถ้าไหล future bet นอก bet ในอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปลุ้นเอานะครับว่าจะได้น้อยได้มากก็แล้วแต่ดวงกันไปนะครับนะแต่เวลานี้แตกจริงกำไรงามๆอยู่แล้วเล่นให้มีเทคนิคเล่นให้มีเวลานะครับผมนะอย่างไรทำกำไรได้แน่นอนเนี่ยโอ้โหมาเลยครับผมนะรางวัลเงิน super mega ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะลองดูเอาละกันเนาะสำหรับใครทุนน้อยนะทุนน้อยร้อยเดียวครับผมนะ <laughs> นะทุนน้อยร้อยเดียวครับเนาะโอ้ร้อยเดียวเสี่ยวทั้งคืนแน่นอนนะผมเล่นให้เป็นเวลานะครับผมนะ อย่ารอรีอย่ารอช้ามาครับผมโอ้โหเอเข้ามา3ตัวเอเข้ามา3ตัวนี่แหละมันเป็นจุดเกิดนะเขาเรียกว่ามันเป็นจุดเกิดของโบนัสเลยนะครับผมนะเรียบร้อยเข้ามาเป็นไงล่ะอยากแตกแบบนี้ไหมอยากจะทำกำไรแบบนี้ไหมนะฮะรีบใช้วิจารณญาณเลยนะครับแล้วรีบกดนะฮะใต้คลิปเข้ามาเลยแล้วกันนะอยากรู้ไหมล่ะนะฮะว่าพี่ยักษ์ทำกำไรแบบไหน อยากรู้ครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะใต้คอมเมนต์แต่มันก็มีหลายคอมเมนต์นะยกเว้นที่ปักหมุดไว้นะครับผมนะปักหมุดไว้กดมาได้เลยนะครับผมนะมาสำหรับตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่805มาดีครับผมไว้แบดิโตแจกดีแตกดีขนาดนี้รอช้ารอลีลารีจอยอะไรละมาครับผมการหมุนฟรีเข้ามาอีกช็อตหนึ่งโอเคครับผมนะถ้าช็อตนี้ผมได้มากกว่า500เลิกเลยนะครับเพราะไม่เลิกเดี๋ยวดูดหมด นะครับถ้าไม่เลิกนะครับเดี๋ยวดูดคืนหมดนะครับผมนะรีบไปถอนก่อนละกันนะผมจะเล่นแบบอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับนะถือว่าวันนี้ผมอยากจะได้สัก600 บาทนะตอนนี้900ไปแล้วเพื่อนมาดิครับผมนะถ้าเข้าฟรีเกมแบบนี้ด้วยนะครับผมหรือการหมุนฟรีแบบนี้บอกเลยไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่บอกไม่ได้นะ <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้มันจะแตกเท่าไหร่ถูกต้องไหมล่ะ นะครับนะเล่นไปเรื่อยๆไหลไปยาวๆมาไหลมา20มา20ไหลมาต่อ20มา ไหลมา60ไหล60มา ไหล40มา ไหลมาต่อโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะเจอปืนไขว้เข้าไปครับรางวัลก้อนโตมาทันทีเลยนะครับบอกเลยจังหวะนี้รอช้ารอดีไม่ได้แล้วฟาดไม่496โอ้โห ไว้แบริ่งโตเวลานี้อยากเล่นอยากทำอยากจะทำกำไรครับใต้คลิปครับนะ ปักหมุดไว้ให้แล้วย้ำว่าปักหมุดนะครับผมนะถ้าอยากจะมาเจอกันอยากจะอยู่ที่เดียวกันปักหมุดไว้ให้แล้วย้ำว่าปักหมุดไว้ให้แล้วปักหมุดไว้ให้แล้วมา ลุ้นจนพูดซ้ำซากไปแล้วเพื่อน มาอีกทีมาไหมมาไหมขออีกนิดเดียวไหนๆก็เป็นสุดท้ายแล้ว120ก็ยังดีครับนะโอ้โหได้ดีฟรีเบิลครับผมมา สวยๆไปพี่โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ทำกำไรได้เรียบร้อยแล้วขอ600ได้ 1,600 โอเคถือว่าดีมากนะครับดีในระดับหนึ่งเลยนะครับนะถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปถอนก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม